I am Buffalo เพราะฉันคือควายวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะคะ กับการรับมอบควายตัวนี้มีชื่อว่า
วันใหม่
วันใหม่นะคะ
วันใหม่ครับ
จากค่ายไหนคะ
สิริกัลยาฟาร์มเชียงใหม่ครับ
ค่ะ มาสู่ คอกเล็กอุทัย ควายงามเมืองอุทัยธานีนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องวันใหม่นี่เป็น สายไหนคะพ่อแม่เขาเป็นใครคะ
ตัวนี้เป็นลูกทองใบครับ
ค่ะ
แม่เป็นลูกแก้วฟ้า
ค่ะ
ครับ
จุดเด่นของน้องวันใหม่คือ
ก็ตัวนี้จะได้ยาวครับ
ค่ะ
สูงยาวครับ
ปัจจุบันน้องวันใหม่นี่อายุเท่าไหร่นะคะ
2 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่งค่ะ คุณแพรเห็นอะไรในตัวของน้องวันใหม่ถึงนำเข้ามาสู่ฟาร์มคะ
ด้วยความที่อายุเขายังน้อยอะค่ะแล้วยังเป็นฟันน้ำนม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กับความสูงในระดับนี้อะค่ะแล้วคือ
ค่ะ
ดูจากแข้งขาเขาแล้วเขาน่าจะไปได้อีกเยอะ
ค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะให้ผสมกับอัศวินค่ะ
ความสูงที่คุณแพรวัดล่าสุดนี้น้องสูงประมาณเท่าไหร่นะคะ
ท้ายจะ158ค่ะส่วนหลังจะอยู่ที่154ค่ะ
2 ปีครึ่งใช่ไหมคะอายุ2
ใช่ค่ะ
ปีครึ่ง
ค่ะ
แล้วตั้งใจจะส่งผสมบินตอนอายุเท่าไหร่คะ
รอฟันหลุดเขาน่าจะอีกประมาณสัก2-3 เดือนน่าจะหลุดแล้วค่ะ
ถึงตอนนั้นแล้วค่อยผสม
ใช่ค่ะ
โอ้โหก็เป็นอนาคตแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ
ที่ ให้ทุกคนจับตามองเอาไว้นะคะแม่วันใหม่นะคะ
ค่ะ
I am Buffalo ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับในวันนี้ด้วยนะคะฝากแม่พันธุ์ยักษ์ใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นควายงามด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่เขาเป็นเผือก
แม่เขาเป็นเผือก
160
แม่เผือกสูง160พ่อก็ทองใบก็ควายงามอยู่แล้วอลังการนะคะเป็นยักษ์งามอีกหนึ่งตัวนะคะที่มาอยู่ที่อุทัยธานีแล้วก็กำลังจะผสมอัศวินในอนาคตฝากทุกท่านติดตามแม่วันใหม่เอาไว้ด้วยนะคะเพราะฉันคือควาย I am Buffalo